สวัสดีครับผม เอาพิมพ์ขุนแผนผงพรายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พิมพ์เล็กบล็อกแรกผมมาให้ชมนะครับ จะมี สีผึ้งหลงพระธาตุ ทาข้างหน้าไว้ด้วย ครับชัดเจนครับ ด้านหลัง จะยัน ชัดหน่อยครับ เดี๋ยวลองมาดู เปลือยนะครับผม ครับกลับมาดูตอนเปลือยนะครับเป็น ขุนแผนผงพรายกุมาร พิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมนะครับบล็อกแรกนะครับชัดเจน สวย ดูขอบข้างนะครับเป็น ขอบข้างสวยมากครับ ข้างหลัง จะมี หลังยันจะชัดเจน นะครับ ขอบข้าง เนี่ยข้างหน้าด้วยครับ เป็นถุง ขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็กบล็อกแรกนะครับ พระผงพรายกุมารปู่ทิมวัดละหารไร่ดูง่ายสุดแล้ว หาดูยาก ถ้าใครสนใจยังไงขอ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ผมด้วยนะครับ NUT SRW Channel นะครับ ขอบคุณมากครับผม